กันอีกหนึ่งครั้งนะครับกับรถที่ทำการเคลือบแก้วอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้นะฮะสำหรับรถ Ford Mustang นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตอนนี้นะครับเราได้เคลือบแก้วไปอีกหนึ่งเบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกสักครู่หนึ่งเราจะพาไปดูกันกลางแจ้งแล้วก็อบอินฟราเรดกันรอบสุดท้ายนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับเสร็จสิ้นกระบวนการการเคลือบเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะครับอันนี้บอกก่อนเลยเป็นเคลือบแก้วตัวกราฟีนนะครับเป็นอัลฟากราฟีนเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางร้านเลยนะครับแต่ว่ายังไม่มีประกาศทางไหนเลยแล้วก็ลูกค้าเนี่ย ยินดีให้เป็นตัว test คันแรกซึ่งเราก็จะพามาดูผลงานซึ่งจะบอกว่าความ ความเงาเนี่ยด้วยตาคนเราอาจจะแยกไม่ออก เพราะว่ามันก็มันก็เงาเหมือนกันถ้ามองในกล้องอาจจะมองไม่เห็นแล้วว่ามันเงาต่างกันยังไงนะครับแต่สิ่งที่เห็นได้ชัด ชัดๆเลยคือหนึ่งในเรื่องของความคมของตัว ตัวกราฟีนนะครับมันจะมีความแข็งแรงที่มากกว่านะ อันนี้ขอ เข้ามาได้เข้ามาได้อาจารย์ได้เลย ตอนนี้กระบวนการการทำงานของเราเสร็จสิ้นแล้ว อ่ะอธิบายให้ฟังในเรื่องของการทำงานต่างๆนานานะครับตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ เราตรวจงานกันในห้องนี้นะครับ กันสักระยะหนึ่งแล้วนะครับการตรวจงานในห้องนี้เนี่ยเพื่อจะได้เห็นนะครับว่า ริ้วรอยของน้ำยาเคลือบต่างๆนะเราเก็บ ให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะเอาไปอบอินฟราเรดข้างนอกอีกหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าตอนนี้ห้องข้างนอกจะมีรถที่อบเมื่อสักครู่นี้ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับสำหรับคันนี้นะครับ Ford Mustang ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะมีสิ่งที่แตกต่างออกไปตัวนี้เป็นตัว ecoboost นะครับเครื่อง สองจุดสาม ลิตรเนาะ นะครับสิ่งแรกที่เห็นเลยจากทางไกลๆเลยก็คือเรื่องของกระจังหน้าเท่ากับม้า นี่ครับ ผมก็พูดผิดตอนนั้นด้วยว่าเป็นธงชาติไทยนะอันนี้เป็นคล้ายๆกับฝรั่งเศสนะสามขีดอย่างนี้นะครับแต่รถเป็นรถอเมริกาไม่ใช่เหรอ Ford นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ไปหาความหมายกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับกับความเงางามนะครับหลายๆคนเนี่ยจะเห็นกันเลยว่า ความเงางามในห้องเนี่ยก็จะเงางามมากๆอยู่แล้วเพราะว่าในส่วนส่วนตัวของผมเองเนี่ยในรถที่ทำงานในห้องนี้นะครับยังไงก็เงานะฮะเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือเรื่องของแสงนะครับแสงที่เรามาใช้เป็นแสงทั้งเสียงแสงเหลืองและแสงขาวนะครับถ้าเราปิดแสงสีขาวออกแสงสีเหลืองพวกนี้ มันก็จะฟ้องงานนะครับถ้าเราขัดไม่จบหรือขัดไม่ดีพวกนี้ไอ้ฟวิลมันจะขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับหรือว่าหลายๆที่เขาก็ใช้โทรศัพท์ส่องงานเอาหรือจะมีเครื่องตรวจ เป็นไฟตรวจตรวจแสงนะครับมันได้ไฟตรวจสีรถเนี่ยมันก็จะเห็นพวกสวิลพวกนี้ได้ชัดมากขึ้นแต่ถ้าเอาไปออกแดดนะครับ มันก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นอีกเพราะว่าพระอาทิตย์เป็นดวงเดียวเลยนะครับก็จะเห็นเป็นสวิลได้ชัดเจนมากๆตอนนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่กำลังจะพาไปอบอินฟราเรดกันด้านนอกนะครับเป็นแพ็กเกจกราฟีนนะฮะ อืมดีจริงๆทีมงานผมใส่ป้ายทะเบียนกลับด้านกันเล็กน้อยฮะอันนี้อันนี้ฮาหรือเปล่าเนี่ยแม่น่ารักจริงๆ กลับด้านนิดนึงนะครับสงสัยจะนะนิดนึงช่วงนี้นะครับ ทำงานกันจนมึนไปหมดแล้วนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมสลับป้ายทะเบียนใหม่ก่อนก่อนที่จะไป ส่งมือถึงลูกค้าลูกค้าตกใจได้รถใหม่ไปป้ายแดงป้ายแดงกลับด้าน <laughs> พามาดูกันทางในนิดนึงนะสำหรับคันนี้นะโปรแกรม อัลฟากราฟีนนะฮะก็ยังทำภายในห้องโดยสารเช่นเคยนะครับซึ่งภายในห้องโดยสารเวลาทำแล้วเนี่ยไม่ได้เงามันเหมือนกับเราลงแว็กนะครับ แต่ว่ายังคงรักษาหนังอย่างเหมือนเดิมอันนี้นะครับสัญลักษณ์ของ Mustang นะครับ พวงมาลัยที่ดูดุดันนะครับยกขึ้นมาจากข้างล่างนิดนึงเห็นนะพวงมาลัยจะยกนิดๆนะครับทรงมากันมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะข้างหลังเบาะข้างหน้านะครับตรงนี้เราเคลือบหมดนะครับเคลือบทุกสิ่งอย่างทุกทุกส่วนนะเพื่อปกป้องทั้งภายนอกและภายในรวมถึงห้องเครื่องด้วยนะห้องโดยสารเราก็เคลือบห้องเครื่องเราก็เคลือบนะครับนี่ครับ Mustang ตรงนี้จะมีไฟอยู่แล้วนะครับ สวยมากนะครับ ใครที่กำลังนะครับคิดอยากจะออกรถนะครับก็พามาดูนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะเห็นนะว่าภายในห้องโดยสารนะครับก็จะดูเป็นเอกลักษณ์ของเขานะซึ่ง Mustang เนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนรูปลักษณ์เท่าไหร่จากตัวแรกมาตัวนี้ข้างในก็ยัง ยังเหมือนเดิมนะครับประตูไม่ใช่ประตูดูดนะครับไม่ต้องตกใจมันเข้าไปของมันเองเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเอาออกไปข้างนอกกันนะครับนี่ครับตัวเครื่อง สองจุดสาม ลิตรนะฮะ สวยงามมากอังอัง อันนี้หน่อย ใครใส่ป้ายทะเบียนข้างหลังอ่ะ ไปดูเลย ป้ายทะเบียนข้างหลังไปดูป้ายทะเบียนข้างหลัง ไปดูบ้านเรียนไปดูบูด้าป้ายทะเบียนข้างหลัง ดูนิดนึงไปดูเฮียนิดนึง แล้วก็หันมายิ้มให้ผมหน่อย แฮงแวง <laughs> ดูยิ้มยิ้ม โอเค เราทำงานเยอะเกินไปก็เข้าใจช่วงนี้จะบอกว่าทีมงานของผมก็ ทำงานกันเต็มที่ทุกๆคนนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆครับเป็นความน่ารักของทางร้าน <laughs> ใส่ป้ายทะเบียนกลับด้านนิดนึง <laughs> ก็เป็นเรื่องปกตินะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะ เราจะเอารถ Mustang เข้าไปข้างนู้น เฮ้ยจิ้วนะครับมีคนบ่นคิดถึงนะฮะเดี๋ยว Mustang มาอยู่ตรงนู้นเอาข้างนู้นมาอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเปิดห้องได้เลยนะครับอ่า บี เอ็ม วางไว้ก่อน บี เอ็ม วางไว้ก่อน นะครับ เราพามาดูกันต่อขอบคุณมากครับ <laughs> เห็นไหม ไม่ยากไม่ยากเราพามาดูป้ายทะเบียนเก่าเหมือนเดิมนะครับซึ่งเหมือนเดิมแล้วเมื่อกี้ออกออกไปทาง เหมือนนิด เรียบร้อย เหมือนเดิม เมื่อสักครู่นี้กลับด้านกันนะครับป้ายทะเบียนพวกนี้มันดูออกแบบไม่ได้ยากมากครับมันสามารถถอดใส่ได้เลยนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเราจะเอา Mustang คันนี้นะออกไปจอดไปโชว์ด้านนอกแป๊บหนึ่งนะแล้วก่อนที่จะเข้าห้องเดี๋ยวเราตรวจงานกันข้างนอกนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่เอขับไปเลยก็ได้ จะขับคันไหนแล้วแต่นะครับ เออ อ๋ออาจารย์เย่ไม่อยู่ อืม นี่ไปด้วย เอานู่นไปนี่เอาเอานู่นออกไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ่อไว้กลางในในที่ร่มอ่ะแล้วก็เอา บี เอ็ม มาห้องนี้นะครับ ไป ออกได้เลยครับเดี๋ยวผมขอ ขอถ่ายตอนขับออกไปเนี่ยให้เห็นกันหลายๆคนเลยดีกว่า นี่ครับอืมวันนี้ก็คิวงานก็มาเรื่อยๆนะฮะอันนี้ครับ Ford Mustang นะครับที่เราจะกำลัง พาออกไปด้านนอกนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็จะเห็นกันพร้อมๆกันตรงที่ร่มนะครับ ที่จริงโชว์กลางแดดก็ได้นะ จะบอกได้ว่าไม่ธรรมดานะ ความเงาขนาดนี้สามารถโชว์ได้ครับอันนี้ก็เป็นนี่ครับ กระบวนการทำงานในทุกๆวันนะครับวันนี้พาพามาดูนะครับเพราะว่ารถสีแดงเนี่ยถ้าเราพามาดู กันกลางแดดมันจะแสบตามากๆเลยผมก็จะพยายามพยายามจะให้หลายๆคนได้เห็นนะครับ จอดนู่นเลย นี่ อืมสะใจนะครับสะใจ โอเคโอเค พอ สวยมาก แอดมินเดี๋ยวแอดมินเตรียมกุญแจรถ บี เอ็ม ให้ทางพี่เอขับกลับเข้าไปหน่อยครับปิดเครื่องเลยพี่ปิดเครื่องเลยปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวผมตรวจงานด้านนอกแล้วก็พาความสวยงามโชว์ผลงานให้หลายคนได้ดูกันเวลานี้เป็นเวลาที่ค่อนข้างสวยนะครับของรถเพราะว่าเวลาที่แสงมันตกกระทบประมาณ สี่สิบห้า องศาเนี่ยรถจะมีความเงางาม มากที่สุดนะครับในมุมในมุมมองหลายๆมุมนะเวลาเรามองเข้าไปที่ตัวรถรถก็จะเงางามหมดนะครับ ดูดิ ผมจะค่อยๆเดินด้วยรถสวยงามมากนะครับ สวยงามจริงๆนะครับอย่าลืมเอาอินฟราเรดขึ้นก่อนนะ นี่ครับสวยไหมครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะฮะรถรุ่นนี้อยู่นะครับก็พามาชมความสวยงามของรถรุ่นนี้ได้นะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเข้าห้องอบอินฟราเรดนะครับแล้วก็ อันนี้พามาตรวจงานกันรอบสุดท้ายสังเกตนะจะมียังจะมีเขาเรียกว่ารอยรอยน้ำยาอยู่เล็กน้อยเดี๋ยวเราอบอินฟราเรดเสร็จเนี่ยเราจะมาเก็บงานกันอีกหนึ่งครั้งคันนี้กำหนดส่งเป็นพรุ่งนี้นะครับก็เพื่อความเรียบร้อยสวยงามนะครับแล้วก็ความแข็งของน้ำยาที่เยอะที่สุดนะครับพยายามให้ให้ให้รถออกมาได้ได้ดีที่สุดนะครับในทุกๆคันเลยทีเดียวสังเกตนะโหริ้วริ้วของรถเนี่ยเวลาโดนแสงที่ถูกต้องมันจะเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยเห็นไหมครับดูดิ เนี่ยไม่ได้โชว์นะนะไงแสง แสงวิ่งแสงวิ่งแสงวิ่งตามเลยนะครับนี่ เงาสะใจจริงถ้าอยู่ในมุมที่ถูกต้องนะครับเขาบอกนะครับ มันจะเงางามมากๆครับ ถนนและนู่นอีกคันหนึ่งฮะที่ที่ผมบอกว่าตอนนี้อยู่ห้องอินฟราเรดก็เป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สามนะครับ สามสามศูนย์ อี นะฮะที่เอ่อทำไปก่อนหน้านี้เมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้วถึงเวลาได้เข้าไปอบอีกเอ้ยเคลือบอีกเบอร์หนึ่งหลังจากประมาณสัก วันนี้น่าจะเคลือบได้อีกเบอร์หนึ่งอะประมาณสามสองเบอร์พอดี Ford Mustang นี่คือแบบตอนนี้แสงกระแทกตามากบอกไว้ก่อนนะครับเป็นสีรถที่มีความเงาสะใจ วัยรุ่นอเมริกันมากๆครับแหมสวยจริงๆนะครับ สำหรับคันนี้นะส่งพรุ่งนี้นะครับก็จะโชว์ตัว กันอีกหนึ่งคืนนะครับสวยงามจริงๆสวยจริงๆสวยจริงๆแล้วผมจะมาส่งงานกันอีกหนึ่งครั้งในช่วงเย็นๆนะ อันนี้นะเป็นอีกหนึ่งคันที่ภูมิใจจริงๆนะ สำหรับ อันนี้ขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับแล้วก็ขอบคุณท่าน คนแนะนำนะครับที่ที่แนะนำมาด้วยนะครับที่แนะนำเป็นรุ่นพี่ผมเองครับ แนะนำให้รถคันนี้ครับเข้ามาเคลือบแก้วกับเราครับ RPM Auto Detailing ทำดีที่สุดครับยิ่งมีคนแนะนำมาเรายิ่ง ต้องทำดีที่มากๆครับผม เอามาดูกันปั๊บนี่ครับ อ๋อ โอ้ยแสบตา บอกแล้วว่าแสบตาครับ ยังมีรอยน้ำยาอยู่เล็กน้อยเดี๋ยวเราค่อยมา เก็บรายละเอียดกันอีกหนึ่งครั้งครับโอเค สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากครับแดดแดดจัดๆอย่างเงี้ยกำลังดีเลยนะครับ มองนานๆตาหน้ามืดเลยนะครับกับรถสีแดงนะครับวันนี้มิกกี้เสียงรถสวยครับกับรถ Ford Mustang นะฮะที่ทำการเคลือบแก้วแบบต่อเนื่องสองโค้ดตัวนี้เป็นตัวอัลฟากราฟีนนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการทำประมาณสองวันนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจงานซึ่งเรากำลังจะเอาคันนี้เข้าห้องอบอินฟราเรดกันครั้งสุดท้ายสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้ครับติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้มิกกี้เสียงรถสวยยินดีให้บริการนะครับแล้วก็ใครที่จะเข้ามาในช่วงนี้ต้องแนะนำว่าจองคิวกันนิดนึงสอบถามจองคิวว่าเราว่างหรือเปล่าด้วยนะครับเพราะว่าอย่างวันนี้วันนี้คิวเต็มอยู่แล้วเพราะยังมี บี เอ็ม อีกหนึ่งคันที่จะต้องทำนะครับแล้วก็คันนี้ส่งพรุ่งนี้เช้าขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาดูตอนเสร็จอีกครั้งหนึ่งว่าความเงาของรถคันนี้จะ high-end ขนาดไหนกับ Ford Mustang สองจุดสาม ecoboost ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีแดงแสบตาคันนี้ สวัสดีครับ